ตื่นเช้ามาขอบคุณตัวเองหรือยัง ขอบคุณเช้านี้ เช้าแห่งวันโชคดี เช้าแห่งวันสดใส เช้าแห่งวันสุขภาพแข็งแรง ร่างกายเรานะคะเป็นหัวใจสำคัญ เป็นแหล่งผลิตเงินนะ เป็นตัวสร้าง เป็นแนวคิด เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเราและของครอบครัว เพราะฉะนั้นคุณถามตัวเองซิว่าได้ดูแลบ้างไหม ได้ดูแลตัวเองบ้างไหม ได้รักตัวเองบ้างไหมนะคะ ดูแลเราเพื่อที่จะ ให้เวลานะคะ ได้มีเวลาเพิ่มเติมสร้างเสริม และช่วยคนที่เรารักไปอีกยาวไกล นั่นคือหัวใจนะคะ นี่แหละคือแหล่งผลิตเงินนะหนึ่งความคิด สมองนะ ร่างกายมือนะคะเพื่อที่เราจะได้ มีเงินมีฐานะเนาะมี โอกาสได้ช่วยเหลือครอบครัว แต่เราก็ต้องดูนะว่าเราใช้ร่างกายของเราเนาะใช้ชีวิตของเราเนี่ยทุ่มเททำงานแล้วมีเก็บให้กับตัวเองไหมหนึ่งนะรักตัวเองทำงานดูแลสุขภาพแล้วก็ต้องเก็บ save ส่วนหนึ่งให้กับตัวเองพี่น้องขาสองเรารักครอบครัวนะเรายิ่งต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเอง เพื่อที่จะได้ดูแลเขานานๆเนาะ ด้วยความรักความห่วงใยของเราสามเราต้องมีขอบเขตนะไม่รู้วันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องเตรียมพร้อมที่จะ save support ตัวเองไปด้วย ถ้าเราคิดว่าโอ้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ฉันหาใหม่ฉันยังไหวฉันยังไหวคำนี้ยายจ๋าอยากให้ตัดออกจากหัวใจเลยแล้วก็สมองของเราอย่าใช้คำว่าพรุ่งนี้ยังไหวเพราะพรุ่งนี้มันไม่เคยมาถึง นะฮะเราต้องคิดว่าพรุ่งนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าเกิดขึ้นมาฉันก็ต้องรอดปลอดภัยเราต้องคิดแบบนี้นะคะพรุ่งนี้ถ้าฉันทำงานไม่ไหวฉันยังมีเงินสำรองที่ดูแลสุขภาพฉันยังมีอีกส่วนหนึ่งเพื่อดูแลครอบครัวหรือว่าพ่อแม่ที่ยังอยู่นะคะในส่วนที่ฉันไหวคำนี้ท่องให้ได้และให้มีความรู้สึกนี้ออกมาจากใจเราจะรู้สึกดีมากๆกับสิ่งที่เราทำแต่ถ้าเรารู้สึกว่าโอ้โหไม่เป็นไรวันนี้ฉันให้เธอไปได้พรุ่งนี้เก็บเองพรุ่งนี้เดี๋ยวเก็บนะคะแต่พอถึงเวลาปั๊บบ้างพรุ่งนี้มาถึงเราหมดสภาพสังขารเหมือนเยจาปัจจุบันนะคะร่างกายพังเงินหด ถ้าความรับผิดชอบยังใหญ่หลวงเหมือนเดิมคิดดูว่า สุขภาพจิตเราจะเป็นแบบไหน นะคะคิดและคำนวณตัวเองนะและรักษากายใจตัวเองให้ดีพี่น้องคะฝากเป็นกำลังใจตอนเช้าเนาะขอบคุณตัวเองและก็รักษาแหล่งผลิตเงิน นะคะ รักษาสุขภาพร่างกายเรา ถ้าเราบอกตัวเองว่าเราเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคะเสาหลัก ให้คนอื่นพึ่งได้และอย่าลืมเก็บเซฟ ให้กับตัวเองไว้พึ่งด้วยนะคะพี่น้องเว้าแล้วก็ไปเป็นกำลังใจตอนเช้าจ้า ขอบคุณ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 ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาหายายจ๋านะคะแล้วก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านด้วย